สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยกะมาอยู่ที่วัดสิริธรรมาราม มาตามต่อแนวทางเด็ดๆ นะครับ ขอนไม้เรือสวงปู่ศรีสุทโธนะครับ กะจะมาตามต่อแนวทางเด็ดๆ นะครับ นำไปฝากไปต้อนให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ ก็มารอติดตามนะครับ มารอชมนำกันนะครับ ว่ามื้อนี้ฝนพารวยสิมีแนวทางอีหยังมาฝาก ได้ตัวเลขอีหยังมาฝาก ก็มารอติดตามไปนำกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับ วัดสิริธรรมารามนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่มาขอโชคขอลาภแล้ว ได้โชคได้ลาภกันนะครับ หลายผู้หลายคนนะครับ เพิ่นเข้ามาบนบานศาลกล่าวนะครับ มาขอเอาโชคเอาลาภนำปู่นำย่านะครับ ก็ได้ตามความมุ่งมาดปรารถนากันไปนะครับ ได้โชคได้ลาภกันคักแน่นะครับ มาบนบานศาลกล่าวนะครับ ลูกไปเมืองนอกเมืองนานะครับ มาบนบานศาลกล่าวค่ะ เกี่ยวกับราชการ เกี่ยวกับการหน้าที่การงานนะครับ ก็ได้กันทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ฝนพารวยก็พาท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งนะครับ เข้ามากราบมาไหว้นะครับ ณ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ มาเอาโชคเอาลาภนะครับ นำไปฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ทางบ้านได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ฝนพารวยได้พาท่านผู้ชมเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลข เห็นเป็นตัวเลขนะครับ จะเป็นตัวเลขอีหยังนะครับ 74 หรือ 79 นะครับ เฮาก็มาพิจารณาเบิ่งนะครับ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อท่านผู้ชมนะครับ พิจารณาดูเอานะครับ หรือจะเป็น 70 นะครับ ก็เบิ่งเอา ดูเอานะครับ เข้ามาก็มาเห็นตัวเลขเลยนะครับ เข้ามาก็มาเห็นตัวเลขเลย มาส่องนำกันเด้อท่านผู้ชม มาส่องนำกันนะครับ ขอนไม้เรือสวงปู่ศรีสุทโธนะครับ เพิ่นให้โชคว่าซั่นเถาะนะครับ ฝนพารวยเข้ามากะพาท่านผู้ชมมาส่องนะครับ ส่องหาตัวเลขแนวทางนะครับ มาเอาโชคเอาลาภนำกันนะครับ มาส่องเอานำกันเด้อท่านผู้ชมนะครับ โอ้ย นะครับ มาส่อง มาส่องนำกัน นะครับ ฝนพารวยมาจุดธูปนะครับ โอ้ แปลกนะครับท่านผู้ชม ธูปไม่มีตัวเลข เอานะครับ หรือเบิ่งอยู่ไกลๆ ก็คือตัวเลข หรือจั่งใดนะครับ แต่ว่าแปลกที่ว่าธูปบ่มีตัวเลขนะครับ ธูปไม่มีตัวเลข โอ้ นะครับ แปลกคักแปลกแน่นะครับ มาจุดธูปขอโชคขอลาภนำปู่นำย่านะครับ ขอนไม้เรือสวงปู่ศรีสุทโธนะครับ เป็นปาฏิหาริย์นะครับ ธูปจุดแล้วไม่มีตัวเลขว่าซั่นเถาะท่านผู้ชม ธูปจุดแล้วบ่มีตัวเลขนะครับ ก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์นะครับ เป็นปาฏิหาริย์เนาะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็เห็นตัวเลข 74 นะครับ หรือ 79 ว่าซั่นเถาะนะครับ อยู่ตรงนี้เห็นตัวเลข 74 หรือ 79 ว่าซั่นเถาะ ตัวแดงจึ่งขึ่งอยู่ แล้วมาเบิ่งธูป ธูปบ่มีตัวเลขนะครับ ธูปบ่มีตัวเลขเด้อท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นชุดนางรำนะครับ นี่นะครับ 799 นะครับ พิจารณาเบิ่งนะครับ มักชอบก็ค่อยตาม บ่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นเด้อนะครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ มาหาแนวทางฝากต้อนท่านผู้ชม เพื่อหวังว่าคลิปที่ฝนพารวยได้ลงไปนี่ ทำคลิปขึ้นมานี่สิเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆ ท่านนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเบิ่งเอานะครับ นี่เด้อท่านผู้ชมนะครับ ก็สรุปตัวเลขให้เลยก็แล้วกันนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ตัวเลขที่ชุดนางรำตรงนี้นะครับ 799 นะครับ ส่วนที่ฝนพารวยเห็นตัวแดงจึ่งขึ่งขึ้นอยู่ขอนไม้เรือสวงปู่ศรีสุทโธนะครับ 79 หรือ 74 หรือ 70 ว่าซั่นเถาะ เฮาก็พิจารณาเบิ่งเอา เฮามักชอบตัวใดนะครับ ก็สรุปได้นะครับ 799 นะครับ แล้วก็ 79 74 70 นะครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ เพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำกัน สำหรับคลิปนี้ฝนพารวยกะคงสิบ่เฮ็ดคลิปดนนะครับเนาะ เดี๋ยวก็จะเป็นการเสียเวลานะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านก็สิรำคาญนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเบิ่งเอานะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมทางช่องฝนพารวยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆ นะครับ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ที่ฝนพารวยได้ลงไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ